เรา
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครูสถาพรศรีและน้องพลอยจากโรงเรียนบ้านนาทุ่งอำเภอเดชอุดมอุบลราชธานีจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแบ่งเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงนะครับออกเป็นสามส่วนครับสมมติว่าเรามีเส้นตรงอยู่หนึ่งเส้นครับ
เด็ก
ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็
เขากินบะหมี่เลยล่ะ
ขีดเส้น ขอตัวนี้ก็ชัดเจนดีเอามาทัดดีกว่ามาทัดมาทัดมาทัด มาทัดเออมาทัดชัดเจน ขีดเส้นตรงหนึ่งเส้นเอาเลยครับยาวๆไปเลยครับเร็วๆจื้อ แบ่งเส้นตรงเส้นนี้นะครับออกเป็นสามส่วนโดยประมาณ
เมื่อไปนั่งอยู่นี่ โอ้
ใช้วงเวียนนะครับ
โห
วงเวียน ไปเลยครับ
ไปอ่าน
หนึ่งส่วน
มา
สองส่วน สามส่วนพอครับพอ
ใช่
อ่า วัดระยะ อืม พอครับวัดระยะห่าง ลากเลยครับ คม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 ด้วย ยาวยาวอ้าว ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับให้เราวัดระยะ วัดระยะที่เราตัดเมื่อกี้นี้นะครับ มาปักที่จุดนี้ หนึ่ง
มา
สอง
เลย
สามพอครับ จากนั้นเราก็เชื่อม เชื่อมจุดตัดเข้าด้วยกันครับ
เขาบ่เมื่อดอก เอเราคิวแล้ว เอเราคิว
สอง
เอตีเอผู้เรียนท่า ตามแล้วเขาขี่สุดหน้าบ้าน เอเอเราบ่มี มี ไม่ เจ้าของแล้วยอมเสียอยู่แต่ว่าบ่ยอมเป็นกระเป๋า
ครับเสร็จแล้วครับเราก็จะได้ เส้นตรงถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนครับหนึ่ง สองแล้วก็สามตามรูปครับขอบคุณครับ
พอแล้ว
จ้า